สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำวายคั่วกะทินะคะ วายแห้งค่ะ
ออกหนังตา
วายคั่วกะทิ
เกลือไม่ต้องเกลือมันอยู่ในน้ำจิ้มอยู่แล้ว มันไอ้มันอยู่ในเนื้อ
อันนี้กระเทียมหั่นซอยนะคะ แล้วก็ตะไคร้หั่นซอย แล้วก็ตะไคร้ทุบ แล้วก็มีหอมทุบค่ะ อันนี้น้ำกะทิ อันนี้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตะไคร้ วายแห้งค่ะ อันนี้เอาไปหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วนะคะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ นี่ เคี่ยวไปเรื่อยๆ ปรุงรสด้วยน้ำตาลค่ะ ชูรสนิดนึงนะคะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ค่ะตัวนี้ เกลือเม็ดนิดนึงค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะ อันนี้ตั้งไฟไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวมันก็เปลี่ยนเป็นสีสวยมากๆเลยค่ะ เป็นไวน์คั่วกะทิค่ะ ของอร่อยของทางโกสมุยนะคะ ของหากินยากค่ะ ไวน์ตากแห้ง ไวน์ตากแห้งคั่วกะทิ ปรุงรสให้ออกเค็มๆหวานๆนิดๆค่ะ อร่อยมาก ตั้งเคี่ยวไฟไปเรื่อยๆเลยนะคะ นี่ ของสดๆ หาเอง เอามาตากแห้งเองค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ไวน์คั่วกะทินะคะ ไวน์แห้งคั่วกะทิค่ะ